ครับเรามาดูกันนะครับ Carry นะครับคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม ครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG แล้วนะครับ วิ่ง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับผม มีหลังคาเปิดได้2ด้านนะครับ สามารถเอาไปค้าขายขายกาแฟได้เลยครับผม รถคันนี้เดิมมากครับผม เครื่องดี ช่วงล่างดีแอร์เย็น มีล้อแม็กเรียบร้อยนะครับผม วิ่งทางไกลสบายมากเลยครับ ประหยัด LPG มากๆเลยครับผมคันนี้ รถปี 12 นะครับ ติด LPG เรียบร้อย ครับผม ตัวยังอยู่นะครับ อันนี้อาจจะมีแตะด้านหน้ามานิดนึงนะครับทำสีแต่สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ รอยอาร์คอะไรอยู่แค่ทำสีนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ มีแตะมานิดๆครับผม ครับเป็นหลังคาเปิดได้นะครับ2ด้านนะครับผม เอาไปค้าขายได้เลยครับผม หลังคายังดูดีอยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องกันดูนะครับ ครับ น็อตสีดำสีแต้ม QC ยังอยู่นะครับ ไม่ได้ชนหนักนะครับแค่แตะเองครับผม ครับเครื่องนิ่งเลยครับผม รถวิ่งน้อยครับ เครื่องยังสมบูรณ์ แอร์เย็นมากนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลยครับวิ่งทางไกลได้ยาวๆเลยครับ ยางยังดีครับผม ขับปี 12 นะครับราคา 179,000 บาทครับผม คันนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 ขอบคุณมากครับ